อย่ายกมือขวานะอย่ายกมือขวานะคุณแค่อยากได้อันนี้ทำไมคุณไม่พูดว่ามือซ้ายล่ะก็จบแล้วถูกไหมเหมือนกับฝั่งขวาคืออย่าดื้อลูกอย่าดื้อพฤติกรรมคือเขาทำอันนี้อย่าดื้อลูกอย่าดื้อแล้วเราพูดอย่าดื้ออย่าดื้อทำไมเราไม่พูดว่าลูกนั่งเรียบร้อยลูก เห็นปะอันนี้ดื้ออันนี้เรียบร้อยเวลาที่เด็กกินยากมีอยู่สามเงื่อนไขถ้าเราอยู่ในข้อตกลงแต่แรกลูกจะกลายเป็นเด็กเลี้ยงง่ายห้าตัวอย่างที่วันนี้นิกกี้จะมาบอกให้ทุกคนได้เห็นถึงข้อตกลงและเงื่อนไขว่ามันแตกต่างกันอย่างไรในรูปประโยคนะคะก่อนจะไปที่รูปประโยคเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าข้อตกลงกับเงื่อนไขเนี่ยแกนกลางมันต่างกันค่ะข้อตกลงคือแกนกลางอยู่บนความเข้าอกเข้าใจอยู่บนความเมตตาอยู่บนความฉันรักเธอจริงๆไม่ใช่ฉันรักตัวเองมากกว่ารักเธอการที่เรารักตัวเองมากกว่ารักเธอจะเป็นเวอร์ชั่นเงื่อนไขค่ะ คือเรามักจะต้องการให้เขาทำบางอย่างให้เราพอใจ และเราก็ต้องการเอาชนะเขาเราต้องการที่จะให้เขาทำตามที่เราต้องการโดยที่เราไม่สนใจอารมณ์ของเขาเลยตรงนี้จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นพังค่ะแต่ฝั่งนี้ฝั่งข้อตกลงคือยิ่งเราเข้าใจเขามากขึ้นและเข้าใจในตัวเองมากขึ้นความสัมพันธ์เราและเขาจะไปได้ดีขึ้นค่ะคุณพ่อคุณแม่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกมากขึ้นนะคะถ้าเราพูดแบบข้อตกลงตัวอย่างที่หนึ่งค่ะเงื่อนไขที่ว่าถ้าลูกหยุดร้องเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปเดินข้างนอกนะคือเด็กเนี่ยอยากจะไปข้างนอกแต่ตอนแรกเนี่ยคุณพ่อยังไม่ว่างที่จะพาไปเหมือนอาจจะแบบเคลียร์งานอยู่อะไรนิดหน่อยจนเด็กแบบร้องแล้วเราก็เลยเหมือนแบบว่าอ่ะงั้นท่านลูกหยุดร้องก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาออกไปอึ๊บอึ๊บยังหยุดร้องก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาออกไปอย่างเงี้ยเวอร์ชันนี้นะคะนี่คือเงื่อนไขค่ะเงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นมาเพราะคุณพ่อแสบแก้วหูทนไม่ไหวกับการร้องไห้ของเด็ก ก็ในเมื่อเด็กอยากออกไปข้างนอกฉันก็พาไปไงแต่เธอต้องหยุดร้องก่อน อย่างเงี้ยอันนี้คือแบบเป็นเงื่อนไขคือเราอยากจะเอาชนะเขา อยากให้เขาหยุดเดี๋ยวนี้หรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเป็นข้อตกลงเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชั่นคำพูดที่ว่าเราจะออกไปข้างนอกเมื่อหนูพร้อมนะลูกพร้อมคือยังไงคะพร้อมคือเก็บเสียงและใจสบายพร้อมคือยิ้มได้พร้อมคือเงียบแล้วหมายความว่าถ้าตอนนี้เรายังไม่พร้อมไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราจะไปข้างนอกต่อเมื่อหนูพร้อมนะคะป๊าป๊ารอหนูพร้อมนะลูกหนูพร้อมเมื่อไหร่หนูบอกป๊าป๊านะเดี๋ยวป๊าป๊านั่งรอตรงนี้แล้วเราก็อยู่กับการร้องไห้ของเขาเหมือนกับว่าเห็นเพื่อนกำลังร้องไห้แฟนทิ้งเราเดินเข้ามาแล้วเราบอกว่าเออมึงอกหักเสียใจเลยเนาะ เดี๋ยวกูนั่งเป็นเพื่อน เดี๋ยวถ้ามึงพร้อมเมื่อไหร่มึงบอกกูนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน เวอร์ชั่นนี้มันน่ารักเป็นเพื่อนที่น่ารักแต่ถ้าเพื่อนคนไหนเดินมาแล้วบอกว่ามึงเสียใจทำไมมึงเงียบเร็วๆเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันไปลุกเร็วๆดิมึงหยุดร้องหยุดร้องดิอย่างเงี้ยเวอร์ชันนี้คือแบบเป็นเพื่อนที่ไม่น่ารักเลยเนาะถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกยังไงเราร้องไห้อยู่อะเรายังไม่พร้อมจะออกไปอะเราอยากให้เธอกอดเราก่อนอะเราอยากให้เธอแบบตบไหล่เราเบาๆก่อนอะอย่างเงี้ยเด็กเขาแค่ต้องการแค่นั้นอะถ้าเราเข้าไปกอดบอกว่าโอ้ยป๊าป๊าเข้าใจเลยว่าหนูเสียใจป๊าป๊าขอโทษนะเมื่อกี้ป๊าป๊าทำงานยังไม่เสร็จไงตอนนี้ป๊าป๊าทำงานเสร็จแล้วรอหนูพร้อม แล้วเราจะไปข้างนอกกัน เวอร์ชันนี้น่ารักเวอร์ชันนี้เป็นข้อตกลงค่ะเขาไม่พร้อมไม่เป็นไรเราก็อยู่ตรงนั้นแหละตัวอย่างที่สองหนูซนแบบนี้ป๊าป๊าจะไม่เปิดบิงให้นะ อันนี้คือเงื่อนไขเพราะเราอยากให้เขาหยุดซนเราอยากให้เขานั่งลงแล้วเดี๋ยวเราจะเปิด YouTube ใช่ไหมล่ะแต่เขากำลังสนุกกับการวิ่งเล่นของเขาอะดังนั้นถ้าเราบอกแบบเนี้ยเหมือนกับว่าเราสร้างเงื่อนไขให้เขามานั่งเดี๋ยวนี้เพราะพ่ออยากเปิดแล้วไงพ่อรำคาญที่จะเห็นหนูวิ่งไปวิ่งมาซนอยู่ได้อะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นเวอร์ชั่นของข้อตกลงคุณพ่อสามารถพูดได้ว่าเวลาเราดู YouTube ก้นติดเบาะนะคะเบาะตัวนี้คือโซฟาสมมุตินะหมายความว่าวิ่งไหม ไม่วิ่ง เราแค่บอกเขาว่าวิธีการดู YouTube เนี่ยเราดูกันยังไงเรานั่งตรงไหนถึงจะได้ดู YouTube คือถ้าหนูพร้อมมานั่งท่านั้นได้เราจะได้ดู YouTube ลูกหมายความว่าถ้าหนูยังไม่พร้อมไม่เป็นไรหนูวิ่งไปก่อน และถ้าพร้อมแล้วมาบอกป๊าป๊าหรือมาแสดงพฤติกรรมบางอย่างที่แสดงออกว่าพร้อมเราต้องการให้เขาทำอะไรเราพูดในส่วนของความต้องการของเราออกไปเป็นข้อตกลงได้ค่ะหมายความว่าเราอยากให้เขาทำอันนี้เราก็บอกเขาเลยว่าหนูยกมือซ้ายลูกแบบนี้ไม่ใช่บอกว่าอย่ายกมือขวานะอย่ายกมือขวานะ งงไหมอย่ายกมือขวานะคุณแค่อยากได้อันนี้ทำไมคุณไม่พูดว่ามือซ้ายล่ะก็จบแล้วถูกไหมเหมือนกับฝั่งขวาคืออย่าดื้อลูกอย่าดื้อพฤติกรรมคือเขาทำอันนี้อย่าดื้อลูกอย่าดื้อแล้วเราพูดอย่าดื้ออย่าดื้อทำไมเราไม่พูดว่าลูกนั่งเรียบร้อยลูก เห็นปะอันนี้ดื้ออันนี้เรียบร้อยตัวอย่างที่สามค่ะ ถ้าหนูเข้าใกล้ทีวีป๊าป๊าจะปิดนะลูก เด็กหลายบ้านนะคะเวลาที่ดูการ์ตูนหรือดูอะไรเนี่ยเขาก็จะเดินมาเข้าใกล้ทีวีเพื่อที่จะแบบ อยากดูใกล้ๆตื่นเต้นกับสีสันอะไรอย่างนี้นะทีนี้ส่วนใหญ่พ่อแม่จะพูดว่าอย่าเข้าใกล้ทีวีลูกเดี๋ยวป๊าป๊าปิดนะถ้าหนูเดินเข้าไปใกล้อีกป๊าป๊าจะปิดแล้วนะอย่างเงี้ยอันนี้คือเราอยากจะเอาชนะเขาให้เขาถอยกลับมานั่งกับเราถูกไหมล่ะเวอร์ชั่นนี้คือการอยากได้ดั่งใจถ้าหนูไม่ทำตามใจป๊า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 ไม่พอใจแล้วนะ ป๊าป๊าปิดนะ เวอร์ชันนี้นะคะแต่ถ้าเป็นอีกอันนึงเป็นข้อตกลงคือเวลาเราดูทีวีลูกระยะห่างของทีวีกับเราจะต้องห่างเท่านี้นะคะหมายความว่าหนูจะต้องนั่งหลังหลังตรงนี้หลังเส้นนี้หลังอะไรก็แล้วแต่ที่เราระบุออกมาให้มันเป็นแบบเห็นภาพชัดเป็นรูปธรรมอะนะว่าหนูและพ่อจะต้องนั่งห่างจากทีวีเท่านี้ เท่านั้นนะคะหมายความว่าถ้าเราไปนั่งข้างหน้าทีวีไม่ใช่ข้อตกลงที่เราตกลงกันไว้ค่ะดังนั้นถ้าหนูไม่สามารถทำตามข้อตกลงได้ป๊าป๊าขออนุญาตปิดนะคะหนูถอยออกมานะคะข้อตกลงของบ้านเราคือระยะห่างของทีวีเท่านี้นะคะอืมหนูพร้อมไหมหนูพร้อมที่จะดูต่อหรือเปล่าลูก ถามเขาแบบใจเย็น คือไม่ใช่แบบจะปิดแล้วนะจะปิดแล้วนะ ถามเขาแบบใจเย็น เพราะบางทีเด็กกว่าเขาจะทำตามได้เนี่ยบางทีต้องพูดห้ารอบ นึกออกไหม ถอยมาลูก ระยะไหนคะ ที่เราจะนั่งดูทีวีด้วยกัน ระยะไหนคะ และข้อตกลงนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องทำด้วย ไม่ใช่ว่าอาม่าอาอึมไปนั่งหน้าทีวีเลยจ้ะ และอีพ่อก็บอกว่าเราต้องนั่งระยะห่างเท่านี้นะลูก เด็กจะงงทันทีว่าอ้าว สิ่งที่พ่อสอนกับสิ่งที่แม่เป็นกับอาม่าอาอึมเป็นทำไมมึงไปนั่งข้างหน้าได้อย่างเงี้ย เด็กจะงงและเด็กจะไม่อยากทำตามเรานะคะ ทุกคนต้องอยู่ในข้อกำหนดเดียวกันค่ะ